สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที วันนี้ดิฉันดรพรวีร์ ทันนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนที่ 11 ของปีนี้กันแล้ว และเผลอแป๊บเดียวก็จะสิ้นปี 2564 นี้ไปแล้วนะคะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ และในภาษาอังกฤษก็จะมีสำนวนที่พูดถึงการผ่านไปอย่างรวดเร็วของเวลาว่า time flies time flies ซึ่งก็ถ้าแปลตรงตัวก็จะคือเวลาบิน แต่จริงๆแล้วมีความหมายว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก คือผ่านไปเร็วราวกับแบบว่าติดปีกบินเหมือนกับเวลาบินได้ และถ้าจะพูดประโยค time flies นี้นะคะ ด้วยให้ความรู้สึกเซอร์ไพรส์นิดเสียดายหน่อยๆว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วก็จะต้องพูดแบบใส่อารมณ์ว่า how time flies how time flies ซึ่งแปลเป็นไทยว่า ตายละเวลามันช่างโบยบิน หรือว่าตายละเวลามันช่างผ่านไปเร็วอะไรขนาดนี้ ซึ่งเวลาที่ได้ยินใครพูดแบบนี้นะคะ ก็อาจจะรู้สึกได้ว่าคนพูดมีความรู้สึกกับปีที่ผ่าน มีความรู้สึก มีความสุขกับปีที่ผ่านมาขนาดไหนนะคะ เพราะว่าสำนวน time flies เนี้ยมาจากสำนวนเต็มๆที่ว่า time flies when you are having fun time flies when you are having fun เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขมากๆ เราก็จะรู้สึกว่าเวลาในช่วงนั้นมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เผลอแป๊บเดียวเวลาแห่งความสุขนั้นก็หมดไปแล้ว ค่ะ แล้ววันนี้เมื่อเปิดรายการด้วยสำนวน time flies แล้วนะคะ รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราก็จะขอนำเสนอคำศัพท์และก็รวมถึงสำนวนที่เกี่ยวข้องกับเวลาอีกด้วยนะคะ โดยข้อมูลในวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งนำมาจากเว็บไซต์ภาษาอังกฤษ .com และ trueplookpanya .com ค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เราต้องการพูดถึงช่วงเวลาต่างๆในชีวิต ก็มักจะต้องมีคำขยายเกี่ยวกับเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อไรตอนไหน แล้วก็ถ้าเป็นคำทั่วๆไป เช่น today tomorrow yesterday วันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อวานนี้ ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่าทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แต่ที่จะนำมาพูดถึงในรายการในวันนี้ก็คือวลีหรือว่าสำนวนที่เกี่ยวข้องกับเวลาที่บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยคุ้นหู หรือบางคำอาจจะเป็นคำที่เราอยากพูดแต่ก็ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาใช้กันใช้ยังไง หรือว่าใช้คำว่าอะไร วันนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกสุดเลยนะคะคำที่คุ้นๆก็คือคำว่า every day ปกติถ้าเราจะพูดว่าทุกๆวันก็จะใช้คำว่า every day ใช่ไหมคะ แต่ก็มีคำอื่นอีกที่หมายถึงทุกๆวันคือ every single day every single day ที่เพิ่ม single S I N G L E นะคะ เพิ่ม single เข้ามาก็เพื่อเป็นการเน้นว่าทุกๆวันโดยไม่ได้ขาดแม้แต่วันเดียว single นี้นะคะยังใช้กับอย่างอื่นเพื่อเป็นการเน้นได้ด้วย เช่น every single minute every single minute ทุกๆนาที หรือ every single episode every single episode ทุกๆตอน ตัวอย่างประโยคการใช้ก็เช่น You must hand in the report every single day. You must hand in the report every single day. คุณต้องส่งรายงานทุกๆวัน hand in ก็คือส่งนั่นเองนะคะ report ก็คือรายงาน every single day ก็คือทุกๆวัน ต่อมาอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า day after day day after day แปลว่าวันแล้ววันเล่าหรือว่า ทุกวี่ทุกวัน คือใช้ในทำนองว่าเป็นอยู่อย่างนี้ทุกๆวันไปเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะแฝงความในว่าซ้ำซากน่าเบื่อก็ได้นะคะ เช่นตัวอย่างประโยค During COVID crisis, I have to stay at home day after day. ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ฉันต้องอยู่แต่บ้านวันแล้ววันเล่า คือให้ไอเดียว่า day after day มันเป็นเรื่องซ้ำซากทำอยู่ทุกวันจนน่าเบื่อ ซึ่งเราก็สามารถใช้ day in day out ในกรณีได้เช่นกันนะคะ I have to stay at home day in day out คืออยู่บ้านวันแล้ววันเล่าอยู่บ้านทุกวี่ทุกวันเลย ซึ่งก็จะให้ความหมายเดียวกับ day after day นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะพูดว่าวันเว้นวัน พูดว่าอะไรดีล่ะ วันเว้นวันเราก็จะให้ใช้คำว่า every other day every other day เช่น I go to the market every other day. I go to the market every other day. ฉันไปจ่ายตลาดวันเว้นวัน นอกจาก every other day แล้วเราก็ยังสามารถพูดได้ว่า alternate days ได้อีกเช่นกันนะคะ alternate days alternate A L T E R N A T E alternate เมื่อใช้รวมกับ days นะคะ alternate days ก็จะแปลว่าวันเว้นวันเช่นกันค่ะ เพราะคำว่า alternate หมายถึงที่สลับกันที่ผลัดกันค่ะ ตัวอย่างโดย every other day เป็นภาษาที่มักจะใช้พูดในชีวิตประจำวันนะคะ มากกว่า alternate day จริงๆ แล้วไม่ว่าจะพูดแบบไหนก็ได้ทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าเราจะบอกเราจะสามารถเปลี่ยน day เป็นคำอื่นๆ ในสัปดาห์หรือว่าต่อปีได้นะคะ คือถ้าเราจะบอกแค่ว่าสัปดาห์เว้นสัปดาห์ปีเว้นปีหรืออื่นๆ ก็แค่เปลี่ยน day เป็นคำอื่น เช่น every other Sunday หรือว่า alternate Sundays เติม s นะคะ เสาร์เว้นเสาร์ every other week หรือใช้ว่า alternate weeks หลัง alternate นะคะคำนามเติม s สัปดาห์เว้นสัปดาห์ every other month หรือว่า alternate months เดือนเว้นเดือน every other year หรือว่าอาจจะใช้ว่า alternate years ปีเว้นปีก็ได้ ตัวอย่างประโยคการสนทนาในการใช้รูปคำศัพท์ every other นี่นะคะ เช่น มีเพื่อนถามว่า Do you have any plans for the weekend? If not, how about going to the movies on this Saturday? มีแผนจะทำอะไรช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ไหมอ่ะ ถ้ายังไปดูหนังกันไหมเสาร์นี้เราก็ตอบว่า I would love to, but I have to go to work. ก็อยากจะไปอยู่นะ แต่ว่าต้องทำงานน่ะ เพื่อนก็บอกว่า What? Do you work on Saturday? อะไรนะ นี่ต้องทำงานวันเสาร์ด้วยเหรอ Yes, I work on every other Saturday. ก็ใช่นะสิ ฉันต้องทำงานเสาร์เว้นเสาร์นะ I work on every other Saturday. อีกคำหนึ่งที่คิดว่าน่าจะทำความรู้จักไว้นะคะ ก็คือคำว่า the other day the other day เขียนแยกกันนะคะ แปลว่าวันก่อน ซึ่งหมายถึงเวลาในอดีตที่ไม่ได้เจาะจง เช่น We had lunch the other day at our favorite restaurant. We had lunch the other day at our favorite restaurant. เรากินข้าวด้วยกันเมื่อวันก่อน ที่ร้านโปรดของเรา แต่ถ้าเป็นคำว่า some other day นะคะ some other day จะหมายถึงวันหลัง ก็คือหมายถึงวันในอนาคตวันหลังจากนี้ไปนะคะในอนาคตที่ไม่เจาะจง เช่น I'm sorry I can't make it today. Let's meet some other day. I'm sorry I can't make it today. Let's meet some other day. ขอโทษนะ แต่วันนี้ไปไม่ได้นะ I can't make it today. ไว้เจอกันวันหลังนะ Let's meet some other day. และถ้าจะบอกว่าเมื่อวันซืนนะคะ ก็จะใช้ว่า day before yesterday. Day before yesterday. วันก่อนที่จะถึงเมื่อวานนะคะ เป็นในอดีตไปอีก แต่ถ้าเป็นวันมะรืนนะคะ ก็ตรงตัวเลย day after tomorrow. Day after tomorrow. ตัวอย่างประโยคก็เช่น My sister birthday was the day before yesterday. เมื่อวันซืนเป็นวันเกิดน้องสาวของฉัน หรือสำหรับ day after tomorrow ก็จะใช้ว่า I will fly to Japan the day after tomorrow. I will fly to Japan the day after tomorrow. ฉันจะบินไปญี่ปุ่นวันมะรืนนี้แล้ว และอีกคำหนึ่งที่น่าจะใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือเมื่อกี้นี้หรือว่าเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า just now. Just now. เช่น She was talking to me just now. She was talking to me just now. เธอเพิ่งคุยกับฉันเมื่อกี้นี้เอง ค่ะแล้วก็พอจะได้คำบอกเวลาใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งทั้งหมดก็น่าจะเป็นคำที่ได้ใช้บ่อยๆนะคะ คุณผู้ฟังก็ลองเอาไปฝึกใช้ดูได้ และเมื่อพูดถึงเวลาแล้ว คิดว่าทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกับคำทักทายภาษาอังกฤษ ในช่วงเวลาต่างๆที่เราต่างก็ได้เรียนกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ เช่นคำทักทาย good morning good afternoon แต่บางคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเขามีการแบ่งเวลาออกมา แน่นอนเลยว่าช่วงเช้าคือตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแน่ แล้วว่าช่วงบ่ายหรือว่าเย็นคือตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงกัน เรามาเริ่มที่ morning เลยนะคะ ช่วงเช้าหรือว่า morning ก็จะเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าประมาณตีห้าถึง 11:59 นะคะ บางทีเราอาจจะได้ยินคำว่า early morning นั่นก็หมายถึงเวลาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองค่ะ และคำว่า dawn D A W N ก็คือตอนเช้าตรู่ หรือว่ารุ่งอรุณ ซึ่งก็คือเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง พอมาถึง afternoon นะคะ เรารู้อยู่แล้วภาษาไทยก็คือช่วงบ่ายหลังจากเที่ยงไปนะคะ afternoon ก็จะหมายถึงเวลาตั้งแต่เที่ยงนาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 12.00 ถึง 17.00 แต่ถ้าเกิดพูดถึงเวลา early afternoon เขาจะใช้หมายถึงช่วง 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะคะ early afternoon อีกคำหนึ่งนะคะที่ใช้บ่อยก็คือการใช้คำว่า noon ซึ่งจะหมายถึงตอนเที่ยงพอดี ซึ่งเวลาที่เราใช้ noon เราก็จะไม่ใช้ in noon นะคะ แต่จะใช้ at noon ก็คือเป็นช่วงเป็น preposition ที่ใช้กับเวลาที่เจาะจงพอดีเป๊ะ at noon เพราะถือว่าเป็นเวลาที่ noon เป็นเวลาที่เฉพาะแน่นอนคือเที่ยงตรงพอดี ตัวอย่างเช่น we have lunch at noon we have lunch at noon พวกเราทานอาหารกลางวันกันเวลาเที่ยงตรง และถ้าพูดถึง late afternoon ก็คือเวลาบ่ายแก่ๆ late afternoon โดยนับตั้งแต่ 16.00 ไปถึง 18.00 นะคะ ซึ่งเวลา 18.00 6 โมงเย็นนี้ก็อาจจะไปคาบเกี่ยวกับเวลาเย็นหรือว่า evening อยู่เล็กน้อย เพราะฉะนั้นก็มาถึงช่วงเย็นกันบ้างนะคะ เวลา evening เขาเริ่มนับตั้งแต่เวลา 17.00 น. ถึง 23.00 น. ก็คือ 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มเพราะว่าเขานับ evening คือไปจนถึง 5 ทุ่มเลย แต่ว่าสำหรับคนไทยเราอาจจะคิดว่ามันคือเวลากลางคืนแล้ว แต่ถ้าในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดเป็น early evening early evening ก็คือช่วงเวลา 17.00 น. ถึง 19.00 น. 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม และบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า dusk dusk D U S K dusk คำนี้หมายถึงช่วงที่พระอาทิตย์ตก หรือว่าเวลาโพล้เพล้ยามเย็นนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าเที่ยงคืนนะคะ ใช้คำว่า midnight midnight เขียนติดกันนะคะ ซึ่งก็คือใช้กับคำบุพบท at เช่นเดียวกับคำว่า noon ค่ะ ที่ใช้ at night เราใช้ at noon แล้วก็ใช้ at night แต่สำหรับช่วงเวลาอื่นๆ ก็คือ morning early morning afternoon late afternoon ให้ใช้กับบุพบท in นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลากว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป ตัวอย่างประโยคเช่น The dew falls in early morning. The dew falls in early morning. น้ำค้างลงตอนเช้าตรู่ หรือจะใช้ว่า Today we were busy, so we had lunch in the late afternoon. วันนี้พวกเรายุ่งกันมากเลย เราได้ทานอาหารกลางวันตอนบ่ายแก่ๆแล้ว คำว่า dawn กับ dusk นะคะ ก็ใช้กับ at เหมือนกัน เช่น We reached the top of the hill at dawn. เรามาถึงยอดเขาตอนเช้าตรู่ หรือสามารถใช้กับบุพบทตัวอื่นๆก็ได้นะคะ ตามความหมายของบุพบทนั้น เช่น I'm so exhausted ฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆ exhausted คือมากกว่าเหนื่อยค่ะแบบอ่อนล้าอ่อนแรงเหลือเกินและฉันรู้สึกล้ามากๆ I've been working from dawn to dusk เพราะว่าฉันทำงานตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเย็นโดยไม่ได้หยุดเลย และเมื่อพูดถึงศัพท์สำนวนเกี่ยวกับเวลาแล้ว ก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงศัพท์ที่คุ้นหูกันนะคะ ก็คือ in time กับ on time เราลองมาดูนะคะว่าทั้งสองวลีนี้มีการใช้ต่างกันยังไงบ้าง On time ถ้าก็คือหมายถึงว่าตรงเวลาแบบจะเป๊ะหน่อยๆนะคะ on time เช่นนัดบ่ายโมงเราก็มาถึงที่นัดไม่ช้ากว่าบ่ายโมง ถ้าเกินกว่านี้ก็คือจะถือว่า late หรือว่ามาสายแล้วล่ะ เราก็จะใช้ว่า on time ก็คือตรงเวลาแบบค่อนข้างจะเป๊ะ ตัวอย่างเช่น I'm sorry I can't make it on time because the terrible traffic ขอโทษนะฉันคงไปไม่ตรงเวลาแน่ๆเลยเพราะว่ารถติดมากนะคะ terrible traffic I can't make it on time ฉันคงไปไม่ตรงเวลาได้แล้วล่ะ อีกประโยคนึงนะคะ You have to be at work on time or else you will be fired. You have to be at work on time or else you will be fired. คุณต้องมาทำงานให้ตรงเวลาไม่งั้นจะถูกไล่ออกนะ Fired หมายถึงว่าถูกไล่ออกนะคะในที่นี้ เดี๋ยวจะใช้ว่า the plane departed on time. The plane โทษค่ะ The plane departed on time. เครื่องบินออกตรงเวลานะคะ departed หมายถึงว่าออก ส่วน in time แปลว่าอะไรนะคะ in time แปลว่าทันเวลา เช่นถ้าเราจะไปดูหนังรอบบ่ายสามแต่ว่าเราไปถึงตอนบ่ายสามครึ่งก็แสดงว่าเรามาช้า แต่ก็ยังได้ทันดูหนังนะ แต่ถึงแม้ว่าก็จะไม่ทันดูหนังตอนช่วงแรกก็ตามนะคะ in time คือยังพอทันเวลาแต่ว่าไม่ได้ตรงเวลาเป๊ะ ตัวอย่างเช่น I wasn't on time but I was in time for the movie. ฉันไม่ได้ไปตรงเวลาแต่ว่าก็ทันเวลาได้ดูหนังแหละ หรืออีกประโยคนึงนะคะ I wasn't here in time for the flight. I miss it. ฉันมาไม่ทันขึ้นเครื่อง I wasn't here in time for the flight. I miss it. ฉันตกเครื่อง แต่ถ้าใช้ just in time ก็จะแปลว่าเกือบจะสายคือเกือบจะไม่ทันนั่นเอง เช่น We arrived at the train station just in time. We arrived at the train station just in time. พอเรามาถึงสถานีรถไฟฟ้าทันเวลาพอดีคือรถไฟเกือบจะออกไปแล้วล่ะ ชาวต่างชาติมักจะให้ความสำคัญกับการตรงเวลาเสมอนะคะ ใครมาเลทหรือว่ามาช้านี่คือถือว่าเสียมารยาท ยังไงก็รักษาเวลากันด้วยนะคะ บางเรื่อง in time ได้แต่บางเรื่องก็ควรจะ on time นะคะ เพราะไม่งั้นเราต้องพลาดเรื่องสำคัญไปแน่ๆ และก่อนจบรายการก็จะขอแถมท้ายด้วยสำนวนที่เกี่ยวข้องกับคำว่า time อีกสำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือ behind the times. Behind the times ก็คือหมายถึงล้าหลังหรือว่าล้าสมัย ตัวอย่างประโยคเช่น The children consider Dad to be behind the times. เด็กๆมองว่าพ่อเนี่ยล้าสมัยหรือว่าล้าหลังไปล้าหลัง Behind the times นะคะ ความหมายเดียวกับคำว่า out of date, old fashioned หรือว่า outdated ก็ได้เช่นกันนะคะ หมายถึงว่าเชยล้าหลังล้าสมัยได้เหมือนกัน ค่ะ ในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์สำนวนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเวลากันไปพอสมควรเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราแล้ว ถึงตอนนี้ดิฉันก็คงได้เวลาที่จะต้องใช้สำนวน time flies กันอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ Time flies. It's a pity I have to finish now. เสียดายจริงๆเลยที่หมดเวลาลงแล้วล่ะ ไม่อยากจะลาคุณผู้ฟังไปเลย ก็ไว้พบกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ และในวันนี้ดิฉันพรวี ทันนิเทศผู้ดำเนินรายการก็คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ